สวัสดีค่ะ ที่ดินนะคะ ราคาเบาๆนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมสวนหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส สี่ จนะคะ เนื้อที่ สิบ ไร่ค่ะ อยู่ในพื้นที่นะคะ พอดีเลยนะคะ อยู่ในตัวของพื้นที่ หน้ากว้างติดถนน เจ็ดสิบ เมตรค่ะ อยู่ทางทิศใต้ ทิศเหนือกว้าง ห้าสิบสอง เมตร ทิศตะวันออกลึก สองร้อยแปดสิบสี่ เมตร ทิศตะวันตกลึก สองร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร ข้างในที่ดินนะคะ ก็จะมีบ้านสวนเล็กๆอยู่หนึ่งหลังนะคะ เป็นบ้านไม้สักหลังคากระเบื้องค่ะ สีน้ำเงินนะคะ กระเบื้องสีน้ำเงินนะคะ ทุกท่าน สีกระเบื้องนะคะ ภายในนะคะ ภายในตัวบ้านก็ทำจากไม้ทั้งหลังด้วยกันนะคะ มีห้องน้ำค่ะ ใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ห่างจากน้ำและไฟนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็สามารถขยายเขตเข้ามาได้เลย ก็สามารถขยายเขตเข้ามาได้เลยนะคะ ดินดีค่ะ สามารถเจาะน้ำจืดได้นะคะ และก็ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมนะคะทุกท่าน ราคาไร่ละ สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ ต่อไร่นะคะ ใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้ถนนลาดยางนะคะ ห่างจากถนนสี่เลนเส้นหลักสุรนารายณ์เพียง หก กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอำเภอโนนไทย เทสโก้โลตัสโนนไทยนะคะ แปด กิโลเมตร ห่างจากเทอร์มินอล ทเวนตี้วันนะคะ โคราช สามสิบห้า กิโลเมตรนะคะ พิกัดที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ทุ่งหนองแหวน ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ หากท่านใดสนใจพึงพอใจในที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถเข้าไปรับชมตามพิกัด Google Map นะคะ ใต้คลิปนี้ได้ หรือว่าต้องการรับชมแปลงจริงนะคะ ก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อเจรจาราคา หรือว่าติดต่อใดๆนะคะ เกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้สามารถโทรไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ